ผะริต๎วานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อะวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเปรัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทันตา